จะคดีพลิกหรือไม่คุณผู้ชมหลังจากชาวเน็ตขุดคลิปโบเบญจวรรณดูแคลนก๊อตจิรายุหลังไม่ใช้ตะเกียบร่วมชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ถึงบางอ้อเข้าใจก๊อตแล้ว กลายเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงเมื่อโบเบญจวรรณได้ปล่อยโฮหลังถูกแฟนหนุ่มก๊อตจิรายุบอกเลิกก่อนเข้ารายการดังยุติความสัมพันธ์รักอันยาวนานโดยสาเหตุเนี่ยก๊อตเลิกโบน้องสาวเผยเป็นแชทการสนทนาส่วนหนึ่งมีใจความว่าเรากลายเป็นคนผิดในสายตาเขาเพียงเพราะเราไม่เป็นในแบบที่เขาต้องการจะให้เป็นเขาจะพอใจก็ต่อเมื่อเราเป็นแบบที่เขาต้องการ และล่าสุดเหมือนคดีจะพลิกหลังจากชาวเน็ตขุดคลิปโบเบญจวรรณดูแคลนก๊อตจิรายุหลังไม่ใช้ตะเกียบร่วมชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ถึงบางอ้อเข้าใจก๊อตแล้วโดยช่วงหนึ่งในคลิปวีดีโอก๊อตเนี่ยได้มีการแบ่งซาลาเปาที่ร้อนอยู่ให้แฟนสาว แต่ใช้ตะเกียบที่ทานอาหารแล้วมาคลีบก็หมายความว่า ก๊อตเนี่ยก็มีการใช้ตะเกียบที่กินอาหารคาวเนี่ยมาคีบซาลาเปางานนี้ในคลิปเป็นเรื่องฮะผู้ชมหลังจากที่สาวโบเนี่ยถึงกับเอ่ยปากพูดว่าโหยูทุเรศอยู่ไปเอาตะเกียบที่กินแล้วโหไม่เอาแล้วทุเรศมากก่อนก๊อตจะกินซาลาเปาส่วนที่เหลือเอง แม่ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ก็มองได้สองมุม ถ้าเป็นคู่รักกันเนี่ยก็อาจจะรับกันได้ไม่มีปัญหาอะไรเป็นเรื่องปกติเพราะมันไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไร แต่ถ้าเป็นคู่รักอีกแบบนึง ก็ต้องบอกว่าแบบนี้มันก็สกปรก การที่เอาตะเกียบอาหารคาวเนี่ยมาคีบซาลาเปาเนี่ย แม่มันก็เศษอาหารอาหารคาวมันก็อาจจะไป แปลกเปื้อนกับซาลาเปาได้งานนี้ฮะชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาโดยมีการคอมเมนต์ว่าเรากินข้าวช้อนเดียวจานเดียวน้ำแก้วเดียวกับสามีได้นะ นี่แหละสาเหตุเลิก เข้าใจพี่ก๊อตละเราไม่ไหวอะแบบนี้ โอเคเข้าใจและคนฟังถ้าโดนบ่อยๆมันจะสะสมขึ้นเรื่อยๆจนแทบไม่อยากจะพูดคุยแล้วจะนิ่งหายไปจากชีวิตคุณเองเพราะเราเคยเป็นค่ะ จุกมากอึ้งมากแรงมากนะเนี่ยดูออกเลยว่ายิ้มกลบเกลื่อนใกล้กันจนดูแคลน ผู้ชายเคยพูดไว้ที่ตีสิบอึ้งอะเราคบกับแฟนกินช้อนเดียวกันได้ นี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุของการสะสมแต่ก็อาจจะมีสาเหตุอื่นๆอีกที่คนสองคนเขาพยายามที่จะปรับที่จะคุยกันแล้วหรือเปล่าอย่าไปตัดสินแทนเขาเลย นี่ครับชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานานี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเลิกลาหรือไม่ก็คงต้องตามกันต่อฮะสำหรับคู่รักก๊อตโบที่ได้มีการเลิกกันฟ้าผ่า